หายอดเขียงอีกแล้วอันค่ำๆกับเขามาตัวบ่ค่ำปานใดดอกหาโมงแลง นั่นโอ้ยเสียงนกฮ้องจิตๆเพราะว่ามาปล่อยนกไงเห็นนกสงสารเขาเอาเอาเขาไปไอ้นั่นไงเอาเขาเข้าป่าแล้วเขาขาหักเอ้ยเขาปีกหักไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ฉันก็เลยแฟนบอกว่าเฮ้ยเธอจะมา ไอ้ซอยนกนี่บ่น่าสิรอดนะว่าซั่น ฉันก็เลยปล่อยเขามาเขาธรรมชาติเอาอาหารให้เขามื้อสุดท้ายแล้วไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ แต่ฉันก็ทำไป เก็บไปเทิงเก็บกระเทียมปลาเทียมเปือไปนำ มาหาเห็ดนำหั่นล่ะเมื่อวานได้เห็ดหลาย ได้เยอะอยู่เมื่อวานนี่นะฉันก็เลยหาวตัว ฉันก็เลยหาวเด้ เมื่อวานนี่เออได้เห็ดไอ้ ไอ้เอ็นปีกเหี่ยว ปีกเหี่ยวนะ นี่เห็นบ่โอ้ยอดไอ้ยอดเขียงถ้าบ่เอามันก็สิยาวเนาะพี่น้องก็เอาตัว มันปงดูอยู่ดอกพอฝนมันตกทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะอืม อืมเห็นบ่นั่น ได้เกียงเสมอเสมอตัวงามเนาะพุ่นน่ะ เดี๋ยวยุ่งๆอยู่ของป่าอันนี้ ยอดเขียงป่ามันสิแบบไอ้ ยอดเขาสิบ่ใหญ่ดอกเพราะว่าบ่แม่นเขียงใหญ่ถ้าเขียงใหญ่อยู่ข้างบ้านสันน่ะ ยอดบักใหญ่ เลยเอาเปล่า แซ่บคือกันนั่นล่ะ ถ้าพูดถึงว่ามันมันสิใหญ่กว่ากันแต่อันนี้ก็แซ่บหวานดี ถ้ามันบ่ยอดใหญ่มันก็บ่สมเด้พี่น้อง มันก็หวานอยู่ พอผักอีหยังก็เอาซะเอา เขามาเลยว่าอันแบบว่าเขามาว่าสิบ่ตั้งใจดอกมันค่ำแล้วเนาะเขามาแล้วเห็นมันอดบ่ได้เด้ คนเคยเก็บอ่ะมันก็อดบ่ได้ตัว อันนั้น นี่เอาอีกกัน กระเทียมป่าก็เบิดแล้วก็อยากจะกินอยู่ อืม เอาไปดองมันเบิดแล้วหาเบิ่งเห็ดนำเมื่อวานพ่อเห็ดเอ้ยอันอันพ่อใหญ่ข้างบ้านบัดนี้เนาะว่า ไอ้ไอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะฉันจะมาไอ้ที่ดินเธอนะขอฉันหามันไอ้ ขอฉันหาเห็ดด้วยคนว่าซั่นอันเห็ดอันนั้น เห็ดอันแพงๆมาโรมาเร็วนั่นโอ้ยมาเอาโลกข่อยบ่กินถ้าแม่นข่อยพ้อข่อยก็สิให้เจ้าอยู่ซั่นดอก เจ้าฮู้บ่ว่ามันแพงซั่นฮู้เป็นหยังซั่นฮู้แต่ว่า ฉันก็อาจสิ ถ้า จังไดล่ะบ่ฮู้ว่าอาจสิซิมหรือจังไดแล้วแต่ว่าถ้าฉันเห็นฉันก็บ่อยากกินฉันก็บ่ ฉันบ่ทันได้ฮู้ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บนะฉันก็เลยแบบ ฉันสิเอิ้นเธอเด้อถ้าฉันพ้อก็เลยว่าเนาะ เออแกอยู่ข้างหน้าบ้านนะ ตรงข้างเรานั่นแหละ เพื่อนบ้านแกเป็นคนแก่เนาะคนแก่ที่เกษียณอายุแล้วก็ อารมณ์ประมาณว่าหาเพื่อนคุยอะไรเงี้ย ก็พอดีข่อยก็ หาเห็ดอยู่นี่ เพิ่นว่าสิมาอันนั้นให้ข้างๆนี่เพิ่นก็รู้จักเขา เพิ่นว่าเดี๋ยวข่อยสิมาเก็บว่าซั่นห้วยอาจสิได้ไปแจมกับเขาเด้ อยู่รอบภูเขานั่น เที่ย เที่ยออกมาพ้อเพิ่นว่าถ้าเฮานอนอยู่ในเรือนเฮาก็บ่ได้ออกมาล่ะ นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปดินแดนแห่งนั้นน่ะ น่ะ หม้องอันต่อ ต่อข่อยนั่นเนาะหม้องขาวๆน่ะเพิ่นสิไปอ้อมไปพู้นซั่น ว่าเป็นตาอยากไปนำแท้น้อบาด ข้อยก็อยากไปนำเพิ่นเนาะ แต่พ่อใหญ่บ่ให้ไปดอก เขาเป็นผู้ชายเที่ยเมียเขาคิดเนาะ <laughs> บ่ไปละ ก็สิยังหันเลาะ เอานกมาปล่อยหม้องหันข้อยก็เลย ย่างหนีมันมาหนี ข้อยย่างมาเอาอันนี้นะ ข้อยย่างมาเอาอัน ยอดเขียง ย่างหาเห็ดน้ำตาสอดส่อง มองมองหาอยู่ โอ้นั่นเห็ดโอ้นั่นเห็ดนี่เพียง โอ้ยนี่อันนี้อีกแล้ว ดอกกุหลาบอีกแล้ว กุหลาบป่านี่หลายเถอะงามเถอะโอ้ยฉันเสียว อันบ่ได้เอาเสียมมานำนี่เห็นบ่งามหลายอันที่จริงก็ปล่อยเขาเกิดตามธรรมชาติก็ดีแล้วแต่ว่าข่อย ข่อยอดบ่ได้ข่อยเห็นข่อยก็ส่วนไปไว้หน้าบ้านโลดหน้าบ้านก็ซ้ำว่าป่าคือเก่าเพราะว่าฉันเป็นบ้านป่าไงพี่น้อง เพราะฉะนั้น เอาไปฉันก็อยากจะบำรุงเขาน่ะนะ มันสวย อืมโอ้พี่นะ หลายตัว เมื่อนี้ก็สิแกงเมื่อคืนนี่แกงเห็ดปีกเยี่ยวแซ่บแซ่บ เออ อันอ่อนๆพุยพุลุยพุลุยไปดีดีแซ่บ เต็มปากเต็มคำดีโอ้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 อย่างน่ะ ผลละเบิ่งแขนข่อยมีตั้งแต่อันนั้น มีตั้งแต่อันนั้นแมวข่วนพี่น้องดำปื้อๆรอยข่วนมันก็บ่เศร้าแล้วไปเมืองไทยสิบ่ได้ไปสักลายซะบ่ <laughs> อืมปกปิดไหมมันน่าเกลียดได้บางครั้งมันบ่ลบน่ะพี่น้อง อืม <coughs> สร้างมันเถาะเฒ่าเติบแล้ว <sighs> สี่สิบกว่าข้อยก็ว่าเฒ่าอยู่เด้ ก็บ่เฒ่าดอกก็กลางคนนั่นล่ะก็สิใกล้นั่นล่ะแม่นบ่ โอ้พี่ดาอันนี้มางามแท้น้อนี่เห็นบ่ พุ่นน่ะว้าย พุ่นน่ะโอ้ยงามหลาย เขาสิเป็นแบบไอ้เขียงป่ามันบ่ยาวเออมันบ่ดอกอันยอดมันบ่อ้วนเด้พี่น้องเออมันได้ซ้ำนี่แหละมันเป็นเขียงป่าแต่ถ้าไอ้เขียงใหญ่นี่โอ้ยอดอ้วปัวข้างเฮียนข่อยสิไปถ่ายให้เบิ่งดอก เออ ให้มันค่อยจงไว้ให้มันยาวตอนนี้มันปงหลายแล้วแต่ข่อยปงไว้ให้มันยาวๆอืม ข่อยจะถ่ายรูปนะ ไว้ถ้าถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปเนาะ อืม ย่างหาเห็ดไปนำแล้วมองได้มันเคยเกิด เทียพ่อเติมอีกจักดอกสองดอกนี่แม่ อืม ของแซ่บนี่ เมื่อคืนก็กินแล้วกินแล้วบ่เปิดข่อยเป็นประเภทว่า อาหารชนิดไหนก็ช่างถ้าเกิดฉันฉันชอบนี่นะฉันจะกินซ้ำๆซ้ำๆ กินทุกวันทุกวันแล้วก็ทุกมื้อทุกมื้อ จนเปิดประมาณสามมื้อข่อยก็สิเลอะไปเหมือนกับกิน อาหารทะเลคือกันก็กินต่อต่อต่อกัน กินให้มันเหมือนกับว่า เออใครเป็นนิสัยคือข่อยเป็นแบบว่า กินให้มันเบื่อซะก่อนแล้วค่อย กินให้อิ่มให้เปิดนะ ก็บ่เปิดเป็นดอกว่าอาหารทะเลเนาะก็กินให้มันคักๆหั้นนะบัดนี้ก็ค่อยเปลี่ยนอาหารน่ะข่อยสิเป็นจั่งซี้แหมพี่น้อง เออถ้ามื้อใดกินเนื้อจั่งซี้ก็เออกินอ่อมกินแกงกินขั่วกินอิหยังก็ว่าไป นำๆซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย มันแซ่บนะแหม อ๋อต้นไม้คือหักหลายแท้นี่ อู้แต่ว่าข่อยเห็นอัน ข่อยเห็นเห็ดอิหยังน้อคือปีกเหี่ยวน้อยมีอยู่บ่พี่น้อง เหี่ยวน้อยมีอยู่บ่เดี๋ยวสิไปค้นหาเบิ่งซ่องน้องทายา ข้อยว่ามันมีอยู่หั่นล่ะ ข้อยว่าข้อยบ่ได้กล้าเก็บดอกแต่มันงามงามคือกันลักษณะคือกันเปี๊ยบ ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวาเพราะว่า คือกัน อืมเนาะเข้าป่ามาเอาอันยอดเขียงยาม แลงคักแท้ อยู่ดนก็บ่ได้เพราะว่ายุงจะเริ่มมาแต่ว่ามันยังไม่มาหรอกแต่ว่า ฉันเดาเอา จักหน่อยหั่นเถาะตอนนี้มันยังทันได้ซุ่มปานใด อิหยังล่ะดำตึกๆอ้อก็ตกใจ อันห้องไปทั่วทีปเด้ข่อย วังหันว่าระทึก แมวน้อยข่อยย่างนำก้นแหมข่อยปิดประตูจั่งใดพ่อใหญ่นั่นด่าว่าซั่น โอ้ย เธอก็บ่ระวังเนาะว่าซั่นนี่ แมวมันน่ะสิเอานำก้นเธอเด้น่ะว่าซั่นนี่ฉันน่ะเสียใจคักเด้นี่ถ้ามันออกไปเลยนี่ มันก็ออกมาอีหลีแต่ว่ามันมันมันก็อยู่ในความควบคุมข่อยเหลียวไปเห็นพอดีอีหยังย่างอ่อมอ้อยอ่อมอ้อยย่างนำก้นข่อยแหม โอ้ยบักหลาคำแพงย่างนำก้นอีแม่ซั่นบ่ลูก เออ อุ้ยใครเนี่ยมันโตน้อยมันยังย่างไปบ่ไกลหั่นนะย่างนำก้นข่อยแล้วข่อยกำลังเล่นกับแมวตัวอื่นอยู่แมวนอกบ้านน่ะนะข่อยกำลังคุยกับเขา พอที่นี่หันไปแล้วว่า เอ้ย พ่อใหญ่นี่ฮ้องวายๆ ลูกสารลูกสัน อืม อ้าวฝนตกมาอีกแล้วสังว่าตกเดือนหนึ่งคักๆเลยฝนนี่มันเป็นหยังเกาะก็ดีแล้วล่ะ <laughs> จมซื่อๆแต่ว่าก็ว่าดีนั่นล่ะ อือ นี่ขอนอันเก่าๆเก่าๆนี่คือบ่เกิดเฮ็ดให้ข่อยแน่เปียงนี่นี่ ขอนพันปีเพิ่นนี่ ต้นใหญ่คักบู๊สามคนอุ้มบ่โหด โอบบ่หุ้มโอ้ยเว้าหลงกัน ซับหน้าซับหลัง นั่นล่ะ เอ้ย พุ่นน่ะเข้ายามมื้อแลงก็ฝนตกเล่นก็เข้ามาเด้ ข่อยนี่ก็เลยสิได้ลบเมื่อแหละ